ดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Bi-Weekly ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยราศีกุมตุลเมถุนนะคะ จะเป็นช่วงของท้ายกรกฎาแหละของวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 นะจ๊ะ ประกอบไปด้วย 4 ส่วนคือคนโสด มีคนคุย มีคู่ แล้วก็คนเก่าแฟนเก่านะคะ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลยก็ได้ มีการสลับ กันระหว่างคุณกับเขาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องวันเกิดแม่หมออิงศาสตร์ตะวันตกนะคะ เดี๋ยวจะแปะวันเกิดไว้ให้เนาะก็รอดูกันได้นะจ๊ะ สำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ แล้วก็พักหลังๆเริ่มมีคนมาทำ time stamp ให้แล้วก็อย่าลืมไปกดเป็นการขอบคุณเขาด้วยกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดกันมาดูกันนะคะ ชาวกุมตุลเมถุนคนโสด ความรักของคุณ ช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรคะ สำหรับคนโสดกุมตุลเมถุนเนี่ยมันเหมือนคุณกำช่วงที่ผ่านมามันคือการรอคอยบางอย่าง แม่หมอคิดว่าคุณน่าจะแบบยังหยุดพักใจอยู่ยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่อะไรกับใคร ลึกๆแล้วในบางเคสอาจจะมีการรอคอยคนเก่าแต่ไพ่คนใหม่ก็ขึ้นมาด้วยเช่นกันแต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดคือการรอคอยครั้งนี้คือรอคอยให้ตัวเองมีความพร้อมที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งหรือเอาง่ายๆก็คือแบบเหมือนประมาณว่ายังอยากจะอยู่คนเดียวก่อนนั่นแหละนะคะขอดูหน่อยว่า ในคนโสดช่วงกลางกรกฎานะคะความสถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคะ5ดาบเป็นใบแรกเลยนะที่มันเปิดออกมาเนี่ยแม่หมอคิดว่าในคนโสดมันมีแนวโน้มแหละว่าอาจจะมีในเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกับใครหนึ่งเลยอาจจะแบบไปได้ยินอะไรคำพูดจากใครมาสักคนหนึ่งแล้วมันประมาณว่าเธอทำอย่างนั้นสิเธอทำอย่างนี้สิแล้วมันกลายเป็นว่าแบบนะคะทะเลาะกันบางครั้งมันติดกันในเรื่องของเนี่ย ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนเก่าอาจจะแบบเป็นคนใหม่ๆหรือคนใหม่ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของเราก็ได้นะที่แบบว่าทัศนคติของเรากับเขาไม่ไปดันไม่ไปตรงกันเอาง่ายๆคือแม่หมอคิดว่าคู่ช่วงในช่วงต้นในช่วงกลางกรกฎาเนี่ยมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะเป็นเมนสักนิดนึงอะนะคะ มาดูกันนะคะว่า คนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะเขามีแนวโน้มเขามีความรู้สึกต่อคุณยังไงคะเขาเข้ามาหาคุณทำไม เขาเข้ามาแบบ The Sun Reverse เลยแม่หมอคิดว่าเขาไม่ได้ คาดหวังอะไรเลยอะเหมือนแบบเหมือนมันเข้ามาเพราะว่าแบบด้วยมิตรภาพด้วยอะไรก็ตาม The Strength มา Reverse ซึ่งหมายความว่าแบบเขาเองก็ไม่ได้แย่ไปกว่าคุณหรอกหรือแบบไม่ได้ดีไปกว่าคุณสักเท่าไหร่แม่หมอคิดว่าเขาก็อยู่ในจุดเดียวกับคุณอาจจะเป็นจุดที่เพิ่งเลิกกับใครสักคนนึงมาแล้วแบบไม่มีที่ไปนะคะก็เลยมาหาคุณมาคุยกับคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ประเด็นคือเหนือสิ่งอื่นใดเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้เหมือนเข้ามาคุยก่อนละกันให้แบบอ่ะมันอย่างน้อยมันหายเหงาอย่างน้อยมันรู้สึกดีขึ้นอย่างนั้นก็พอก่อนละกันนะคะขอดูหน่อยแล้วคุณล่ะคะจะรู้สึกยังไงกับเขา แม่หมอคิดว่าคุณเปิดรับในระดับหนึ่งอะอย่างน้อยก็ มีการเปิดรับอะไม่ได้แบบปิดกั้นตัวเองสักขนาดนั้นแต่เหนือสิ่งอื่นใดหนึ่งดาบมันขึ้นมาเพื่อบอกว่าคุณจะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้แน่นอนมันยังมีการเหมือนยังมีการรอคอยบางอย่างหรือถ้าสมมติความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาจริงๆก็อยากให้มันเป็นมากกว่าคนเก่าหรือเป็นคนที่ดีกว่าคนเก่าความสัมพันธ์ที่ต้องดีกว่าแน่ๆเพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่าคุณจะรอดูสถานการณ์และจะยังไม่ทำอะไรแน่นอนนะคะพูดคุยก็คงไม่พูดก่อนจะรอให้เขาเป็นคนทักอะไรแบบเนี้ยเอาง่ายๆแม่หมอคิดว่าคุณจะพยายามประเมินค่าความสัมพันธ์นี้ว่ามันดีหรือไม่ดีปรับตรงไหนไหมแล้วแบบมันดีกว่าครั้งก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ขอดูหน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา The Chariot มัน Reverse The Fool ก็ขึ้นซึ่งหมายความว่าพูดเลยมันไม่มีการยึดติดกันเอาง่ายๆต่างคนต่างอยู่ไปเลยก็ว่าได้เหมือนแบบพอคุยกันไปด้วยสักระยะหนึ่งห้าถ้วยมันขึ้นมาเพื่อบอกว่าอาจจะไปกันไม่รอดนะคะอาจจะไปกันไม่รอดจริงๆเพราะแบบมันมีในเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกันอย่างที่พูดมาตั้งแต่ตอนต้นและเนี่ย Queen Cup ของอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่โหดมากเลยนะหมายความว่าแบบคุณอาจจะเทเขาแต่พูดเลยว่า Knight Cup ก็ยังขึ้นมาอยู่ซึ่งหมายความว่าต่อให้คุณเทเขาสักกี่รอบสุดท้ายเขาก็จะวนกลับมาหาคุณอยู่ดีเหมือนแบบเขายังไม่ได้คิดอะไรในความสัมพันธ์เนี้ยแบบพอคุณเทเขาใช่ไหมเขาก็แบบอ่ะแล้วฉันทำอะไรผิดล่ะก็คุยกับคุณก็ไม่ได้หรออะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เขาแบบยังดูพยายามในความสัมพันธ์อยู่เนาะขอดูหน่อยนะคะว่า อุ๊ย เอาคำระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ Six of Swords มันขึ้นพูดเลยว่าความสัมพันธ์นี้ยากที่จะจบลงแม้ว่าคุณจะไม่พูดคุยกับเขาแม้ว่าคุณจะ no contact กับเขาแต่ด้วยความดื้อรั้นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคนหนึ่งดื้อที่จะคุยต่อนะคะอีกคนหนึ่งดื้อที่จะไม่เปิดรับไม่เอาอะไรเลยมันเลยทำให้แบบอาจจะเกิดการทะเลาะกันแล้วก็แบบกลายเป็น มองหน้ากันไม่ติดไปอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆอยากให้ลองคุยกันตรงๆก่อนอย่าใช้อารมณ์อะนะคะขอดูหน่อยว่า Goddess อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ อ่ะ Quiet time นะคะ พูดเลยว่ามันมีการเงียบกันแน่นอน อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้เนื้อเรื่องอาจจะสลับกันนะคะ แต่พูดเลยว่ามันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เงียบแน่นอนนะคะ Sacred Space นะคะ คุณอยากได้ space แหละ คุณถึงเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์ที่แบบว่าพยายามที่จะไม่เข้าหา พยายามที่จะไม่ทำอะไรเลยอะไรแบบนี้นะคะ อีกใบหนึ่งเป็น broad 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 นะคะ broad อ่ะ Unleash your adventure side take risk and be daring นะคะ ไพ่ใบนี้เขาขึ้นมาเพื่อบอกว่า ถ้าอยากค้นพบอะไรใหม่ๆจริงๆ มันก็จำเป็นที่จะต้องเสี่ยงบ้างแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถามตัวเองก่อนละกันว่าต้องการความสัมพันธ์นี้จริงๆหรือเปล่านะคะ ขอดูหน่อยว่า Romance Angel อยากจะบอกอะไรคะWait worth waiting for นะคะ พูดเลยว่าต่อให้มันมีการเงียบหายกันไป เดี๋ยวสุดท้ายมันก็มีการวนกันกลับมา แม่หมอคิดว่าถ้าคุณลองให้โอกาสความสัมพันธ์เนี้ย มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ Express your love มันขึ้นมาเพื่อบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีการบอกแหละว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณการกระทำของเขา แม้ว่าในช่วงแรกเขาอาจจะดูแบบไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่อะเนาะ Make the effort มันขึ้นมาเพื่อบอกว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่พยายามแบบพยายามหนักมากนะคะ เพื่อความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นก็แบบมันมีคนนึงที่พยายามอีกคนนึงก็ไม่พยายามอะไรแบบนี้พูดเลยว่ามันก็ดูไม่แฟร์แหละ แต่ด้วยความที่เขาแบบอดทนกับคุณอะแม่หมอคิดว่าเขาจะไปต่อนะคะ ขอดูหน่อยหมายไปต่อในที่นี้คือหมายถึงไปต่อไปหาคุณนั่นแหละนะคะ มาดูหน่อยว่าราศีที่ส่งผลกับคุณคือเจมีไนน์นะคะ ราศีเมถุน เอริสนะคะราศีเมษและราศีสุดท้ายเป็นลีโอราศีสิงห์นะจ๊ะ โอเคปะเราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันนะคะ โอเค มาดูกันนะคะสำหรับคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวกุมตุลเมถุน ขอดูหน่อยว่าในช่วงที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นมากันอย่างไรคะ โอ้ Queen Chalice พูดเลยว่ามันมีการเงียบๆกันแหละ แม่หมอคิดว่ามันดูมีความเบื่อหน่าย มันมีการที่จะแบบเริ่มไม่พูดไม่คุย พูดเลยว่า The Fool มันขึ้นมาเพื่อบอกว่าแบบต่างฝ่ายต่างเริ่มปล่อยมือ หรืออาจจะแบบเริ่มไป <laughs> เติบโต เริ่มไปแบบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ยังมีการสอดส่องกันอยู่ อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหนักเท่าเมื่อก่อนและแต่ยังมีการส่องกัน The Temperance ขึ้นมาเพื่อบอกว่าในเรื่องของความรู้สึกมันยังเป็นอะไรที่ยังดูเท่าเดิมแหละ แต่แม้ว่าการกระทำจะเริ่มอ่อนลง แต่ The Devil ยังขึ้นมา ซึ่งหมายความว่ายากที่จะตัดขาดนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะในช่วงกลางเดือนอัพขึ้นไปเนี่ย สถานการณ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรคะ มันพูดยากนะ เอาจริงๆ ช่วงกลางเดือนของคุณเป็นต้นไปเนี่ย The Temperance มันขึ้นแบบ reverse ซึ่งหมายความว่ามันอาจจะแบบจากที่เมื่อก่อนคุยกันน้อยลงแบบไหนนะ มันจะเริ่มน้อยลงหนักกว่าเดิมอีก เหมือนคุณจะไปรับรู้ข่าวสารบางอย่างว่า เอ๊ะ เขามีใครหรือเปล่า เขาเปิด option ใหม่หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะคะ เหมือนด้วยความที่แบบเขาเงียบไปเนี่ย ยิ่งทำให้คุณรู้สึกมีพิรุธหรือรู้สึกแบบ เอ๊ะ ใจคอไม่ดีและใจคอเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ พยายามที่จะแบบหาสอดส่องความจริงอะไรแบบนี้ในระดับหนึ่งอะเนาะ แต่ The Hierophant ขึ้นมาเพื่อบอกว่าแบบต่อให้คุณจับพิรุธ เอ้ย ต่อให้คุณแบบสงสัยแค่ไหน แต่คุณก็คงไม่พูดออกไปตรงๆอะนะคะ เหมือนจะแบบแอบส่องแอบอะไรแบบนี้เงียบๆมากกว่า ขอดูหน่อยว่า เขาเนี่ยนะคะ คนคุยของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ทูไม้เหรอจ๊ะ Six of Swords แม่หมอคิดว่าเขาเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่แบบทำไมหนึ่งคำทะเลาะหนึ่งคำ เริ่มมองหน้ากันไม่ติดอะไรแบบเนี้ย เขารู้สึกกลัว อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะที่แบบอยากจะลองปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ แต่แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขา เหมือนเขากลัวว่าคุณจะปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ แต่ด้วยความที่ความสัมพันธ์มันดูน่าเบื่อมาในระดับหนึ่งแล้ว มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะนะคะ ถ้ามันจะต้องถึงเวลาที่จะต้องเลิกจริง เขาก็ต้องยอมรับความจริงเท่านั้น แต่คิดว่าเขาจะยังไม่ทำอะไรตอนนี้นะ ขอดูหน่อยแล้วคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา Page of Chalice มันมีบางครั้งมันมีในเรื่องของคำพูดที่บาง คำพูดของเขาอะที่ดูทำร้ายจิตใจคุณ คุณรู้สึกผูกพันกับเขานะ อาจจะเป็นความรักเลยก็ได้ แต่ด้วยความที่แบบบางครั้งมันมีในเรื่องของคำพูด มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบทำไมวะ ทำไมมันต้องแบบอะไรแบบนี้ด้วยไม่เข้าใจนะคะ ขอดูหน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณช่วงกลางเดือนขึ้นไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อคะ พูดเลยมันยังรู้สึกตึงๆกันอยู่นะ เคยตึงกันมาแบบไหน เคยเงียบกันมาแบบไหน ก็จะยังเป็นแบบนั้นอยู่ ในบางคู่มีเกณฑ์ว่าเลิกลากันแล้วด้วยอะนะคะ หลังจากฟังคลิปนี้เสร็จอาจจะเลิกกันไปเลยก็ได้มีแนวโน้มนะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของแบบความน่าเบื่อหน่ายจริงๆอะ ต่อให้รักกันมากแค่ไหนสุดท้ายพอมันเบื่อกันอะ มันก็ไปกันไม่รอดอยู่ดีอะ เก็ตไหม ต่อให้แบบ เนี่ย มันเป็นอารมณ์แบบคนนึงพยายามที่จะอธิบายคนเนี่ย คนนึงพยายามที่จะแบบหาเรื่องมาพูดคุยอีกคนนึงแต่แบบการพูดคุยมันดูเป็นอะไรที่แบบว่าไม่อะ ไม่ เหมือนแบบพูดแล้วแบบเหมือนเป็นการสื่อสารทางเดียวอะ มันเลยทำให้อีกคนนึงแบบรับฟังไปก็เท่านั้น สุดท้ายก็แบบ พูดหูซ้ายทะลุหูขวาอยู่ดีอะนะคะ The Sun มา reverse ไปแล้วมีแนวโน้มจริงนะว่าบางคู่อาจจะเลิกกันเลยก็ได้ ขอดูหน่อยว่า outcome ของคุณในช่วงท้ายกรกฎาคมจะเป็นยังไงคะ Judgment พูดเลยมันจะมีในเรื่องของการกระทำหรือบางอย่างที่มันถูกปิดแล้วมันเปิดเผยออกอาจจะเป็นในเรื่องของแบบคุณไปรับรู้บางอย่างว่าเขามีคนเก่าอะเคสนึงเลยมีเรื่องของคนเก่าเขาวนกลับมาหรือเขาแอบไปติดต่อกับคนเก่าแล้วพอคุณรู้ปุ๊บอะเอาละนะคะจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีอีกในนึงคือมันมีในเรื่องของการกระทำลับหลังที่จะมีการเปิดเผยออกแล้วพอคุณรู้ปุ๊บอะคุณรับไม่ได้นะคะคุณอยากพอและไม่เอาความสัมพันธ์นี้และนะคะมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้อะเนาะขอดูหน่อยว่า Goddess อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ True Love กระชอกออกมาใบแรกซึ่งหมายความว่าถ้าสมมติมันเป็นความรักที่แท้จริงจริงๆมันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะคนที่รักกันจริงๆเขาคงไม่ทำอะไรแบบนี้ถูกไหมคุณเองก็คงมีคำถามในใจอ่ะนะคะอีกใบหนึ่งเนี่ยขึ้นมาเพื่อบอกว่า expect a miracle พูดเลยว่ามันมีการรอคอยปาฏิหาริย์ว่าแบบขอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นขอให้แบบมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดขอให้เราคิดมากไปเองอะไรแบบนี้นะคะแต่แม่หมอคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วอะว่าอะไรมันคือความจริงอะไรไม่จริงอะนะคะอ่ะอีกใบหนึ่งนะคะเป็น Focus Intention อ่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่าถ้ารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังเหมาะสมหรือยังเป็นอะไรที่คุณยังอยากที่จะลงทุนอยู่อะโฟกัสให้ถูกจุดก่อนละกันอ่ะในเมื่อถ้าสมมุติเขาแอบไปคุยกับคนเก่าบางครั้งเราก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าเราทำผิดอะไรไว้หรือเปล่าเขาถึงไปคุยกับคนเก่าทำพยายามประพฤติแก้ไขที่ตัวเองก่อนนะคะ โฟกัสให้ถูกจุดอะเราค่อยๆแก้ไขแต่ถ้าอะไรจะเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วมันดีเสมอต้องยอมรับความจริงอะนะคะอ่ะ Man Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Keep an open mind นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยคล้ายๆกันเลยขึ้นมาเพื่อบอกว่าแบบมันจำเป็นที่คุณจะต้อง เปิดใจก่อนนะคะเปิดใจแล้วดูรอบตัวว่าคุณทำอะไรผิดไปไหมเขาถึงความรักของคุณถึงได้กลายเป็นแบบนี้นะคะอีกใบหนึ่งเป็น you deserve love ซึ่งหมายความว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนที่เหมาะสมกับความรักจริงๆอ่ะมันไม่ไปไหนหรอกนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือพิจารณาตัวเองก่อนนะว่าตัวเองทำถูกแล้วหรือเปล่า Finance and Career ขึ้นมาเพื่อบอกว่าอ่ะกรณีหนึ่งคือมันมีในเรื่องของการที่เขากลับไปติดต่อกับคนเก่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาจำเป็นที่จะต้องคุยกันเรื่องงานดีลกันเรื่องของการเงินการงานหรือเปล่าอีกเรื่องนึงคือบางคู่ยังคุยกันอยู่ยังต่อกันติดเพราะมันเป็นเรื่องของการเงินการงานนะคะอ่ะมาดูกันว่าราศีที่ส่งผลกับคุณมีราศีอะไรบ้างนะจ๊ะ ลิบ้านะคะราศีตุล เจมินายนะคะราศีเมถุนและ อ่ะลีโอราศีสิงห์นะคะโอเคป่ะเราไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะจ๊ะ คันจมูกอ่ะ อุ๊ย อ๋อยเอามานะคะ คนมีคู่ขอดูหน่อยว่าความรักช่วงที่ผ่านมาของคุณเป็นมากันอย่างไรคะ โอ้พูดเลยว่าแบบมันอาจจะมีการแบบทะเลาะกันหรืออะไรแบบเนี้ยอ่ะพูดเลยในบางคู่นะคะ แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นสัก 80% อะมีปัญหา มีในเรื่องของบุคคลที่3หรือมีในเรื่องของการงานการเงินอะไรแบบเนี้ยที่มันดูเป็นอุปสรรคแล้วมันทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาพูดเลยว่ามันไปต่อกันไม่รอดเนี่ยปัญหาเข้ามาเป็นแบบขบวนเลยนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบแล้วแบบว่าพอมันมีการปล่อยมือกันปุ๊บเนี่ยพูดเลยว่า มันยังดูกันตัดไม่ขาดยังมีการพยายามง้องอนกันอยู่แต่ว่าพูดเลยว่าแบบมันมีในเรื่องของแบบเหมือนมันจูนกันไม่ได้อะอะไรแบบเนี้ยดูดิ King กับ Queen เนี่ยเป็นเหรียญทั้งคู่เลยนะแต่ reverse ทั้งคู่เหมือนกันมันหมายความว่าแบบแม่หมอคิดว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนนึงที่รู้สึกว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้หรือการกระทำนี้แม่งโคตรไม่แฟร์เลยแม่หมอพูดเลยว่าเขาเองก็คิดอะไรแบบนั้นเหมือนกันนะคะขอดูหน่อยว่า ช่วงกลางกรกฎาคมสถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคะ The Magician Reverse มันมี The Lover ด้วยพูดเลยว่าในเรื่องของความรักมันยังมีกันอยู่แต่ ในเรื่องความรักยังมีกันอยู่จริงๆนะแต่ตอนแรกอะแม่หมอพยายามมองว่าอาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่3จริงๆนะคะอะแบ่งก่อนเคสแรกนะคะยังรักกันอยู่แต่ไม่มีการติดต่อกัน เอ้ยไม่ใช่สิยังรักกันอยู่แล้วพยายามติดต่อกันพยายามง้องอนกันด้วยความรักแหละนะคะแต่ประเด็นคือ The Star มัน reverse ไปแล้วซึ่งหมายความว่ามัน ต่างฝ่ายน่าจะยังรู้ดีว่าอะไรเป็นปัญหาและอะไรทำให้สถานการณ์มันต่อกันไม่ติดอีกเกณฑ์หนึ่งคือ The Lover มันขึ้นมาซึ่งหมายความว่ามีแนวโน้มแหละว่าจะมีคนใดคนหนึ่งเอามือที่3เอาบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์มันเลยทำให้ The Star Reverse ซึ่งหมายความว่าพยายามคุยพยายามเคลียร์ในความสัมพันธ์นี้แต่ เคลียร์ไม่ได้อะนะคะแล้วเหมือนแบบพูดอะไรไปเขาก็ไม่ยอมรับความจริงด้วยนะขอดูหน่อยนะคะว่าคนของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เอาจริงๆไพ่มันไม่ได้แย่นะแต่แบบเหมือนประมาณว่าเหมือนเขายิ่งคุยยิ่งอะไรแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลง5ดาบมันขึ้นมาเพื่อบอกว่าแบบเหมือนยิ่งคุยมันยิ่งแย่จริงๆอะนะคะเขารู้สึกรักรู้สึกคิดถึงคุณนะแต่บางครั้งแบบอะไรที่แบบมันปรับมันจูนพยายามและจนเหนื่อยอะแต่มันก็ยังแบบไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อยู่ดีเขาเลยรู้สึกแบบบางครั้งเขาเบื่อความสัมพันธ์นี้แล้วอะนะคะขอดูหน่อยว่า คุณล่ะคะคุณรู้สึกยังไงกับเขา Seven Chalice พูดเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คุณเองก็ไม่ได้ย่อไม่ได้น้อยไปกว่าเขานะเอาจริงๆแม่หมอคิดว่าคุณเองเนี่ยยังรอคอยว่าเขาแบบเดี๋ยวสักมันมีการพูดคุยอะไรกันเสร็จปุ๊บแบบถ้าสมมติคุณเป็นฝ่ายที่โดนเขาคุณเป็นฝ่ายที่งอนเขาอะไรแบบนี้คุณก็คาดหวังว่าเขาจะกลับมาง้อคุณแต่พูดเลยบางครั้งงอรอจนลากงอก็ไม่มาง้อสักทีนะคะหนึ่งเหตุผลนึงเพราะว่าเขาเหนื่อยแล้วนะเขาเหนื่อยที่จะต้องตามง้อตามงอนแบบบางครั้งคุณดูเป็นเมนมากเกินไปแล้วแบบ มันทำให้เขารู้สึกแบบเขาขี้เกียจในความสัมพันธ์นี้แล้วอะเขาอยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้ไหมพูดเลยว่าเขาก็อยากไปแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เขายังไม่พร้อมอะนะคะอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติคุณยังเป็นแบบนี้อยู่มีแนวโน้มนะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะไปกันไม่รอด The Hierophant เนี่ยพูดเลยว่าถ้าสมมติคุณไม่ใช่สายมูตัวยงก็หมายความว่าคุณอาจจะต้องได้สละการมีแฟนตอนนี้ทิ้งเลยก็ได้นะคะขอดูหน่อยว่า ในช่วงกลางเดือนขึ้นไปเนี่ยนะคะแนวไม่ใช่สิแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อคะ Eight Pentacle พูดเลยว่า ถ้าสมมุติมันผ่านจุดนั้นมาแล้วอะคือความสัมพันธ์นี้ก็ยังดูเป็นอะไรที่น่าเบื่ออยู่นะน่าเบื่อหนักกว่าอีกสี่ดาบขึ้นพร้อมสี่ถ้วยซึ่งหมายความว่าอาจจะเงียบกันไปเลยก็ได้ไม่มีการติดต่อกันแล้วมันจะมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่าโอ้ไม่น่าทำแบบนี้เลยนะคะเหมือนแบบพลาดไปแล้วฉันไม่น่าเลยเพิ่งมารู้ตัวทีหลังแล้วมันดูเป็นอะไรที่แบบว่าบางครั้งมันดูช้าเกินไปแล้วนะคะขอดูหน่อยว่าเอาคำระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อคะในช่วงท้าย พูดเลยว่าถ้าสมมุติมันพังลงแล้วจริงๆอ่ะโอกาสที่จะได้ อีกครั้งอ่ะน้อยน้อยมากถ้าสมมุติมันจบแล้วจริงๆมีแนวโน้มว่าคนที่ออกเดินออกไปจากความสัมพันธ์เนี่ยจะวนกลับไปหาคนเก่าเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบโอ้โหแบบครั้งเก่ามันยังดีกว่านี้ตั้งเยอะทำไมนะทำไมความรักครั้งนี้ถึงแบบมันไปกันไม่รอดเพราะอะไรกลับไปขอเหตุผลและดีไม่ดีพอขอเหตุผลไปขอเหตุผลมาแม่งได้ใจกันคืนมาอีกนะคะยากที่จะกลับไปใหม่นะเพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะขอดูหน่อยว่า Goddess อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ อ่ะ True Love ขึ้นอีกแล้วพูดเลยว่าไพ่ใบนี้เมื่อกี้ก็ขึ้นแม่หมอก็จะพูดในเชิงนี้แล้วกันนะว่าถ้าคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันคือความรักจริงๆก็ พยายามอย่าทำตัวเองให้แบบมันดูกลายเป็นคนไม่น่ารักเลยนะคะSensitivity นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่า you are become increasingly นะคะ sensitivity avoid has relationship คุณเนี่ยนะคะใกล้และใกล้ที่จะถึงสถานการณ์หรือการกระทำหรือเซนส์อะไรแบบเนี้ยที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับ relationship และบางครั้งเนี่ยนะคะในเรื่องของสถานการณ์มันก็มีแบบสัญญาณเกิดมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังสักนิดหนึ่งนะคะ บางทีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเตือนคุณด้วยวิธีแบบเนี้ยแต่แบบคุณบางครั้งคุณไม่รู้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้ดูสัญญาณดีๆเนาะอีกใบหนึ่งเนี่ยขึ้นเป็น Cycle and Rhythm นะคะ ซึ่งหมายความว่าแบบมันเป็นในเรื่องของรอบและจังหวะแหละ อ่ะ มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์แหละนะคะ บางครั้งในทุกๆคู่มันก็มีเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นให้ระวังสักนิดหนึ่งนะคะ Goddess อยากจะ เอ้ย ไม่ใช่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Trust นะคะ ความเชื่อใจ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้แหละว่าใครเชื่อใจใคร แต่ที่แน่ๆคือมันต้องเชื่อใจกันหน่อยอะนะคะ อีกใบหนึ่งเป็น Release Your Ex นะคะ มันมีอ่ะแน่นอนมีเรื่องคนเก่าวนกลับมาแน่ เพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะ อีกใบหนึ่งเป็นเนี่ย Religion and Factor เนี่ยไพ่ใบนี้มันคือความต่าง ต่างในเรื่องของศาสนา วัฒนธรรม ทัศนคติอะไรแบบเนี้ย มันคือความต่างนะคะ แน่นอนคุณกับเขามีความต่างเนาะ ราศีที่ส่งผลกับคุณมีราศีอะไรบ้างคะ พิจิกนะคะ ราศีมีน ทอรัส ราศีพฤษภนะคะ และราศีสุดท้ายเป็นธาตุลม กุมภ์ ตุลย์ เมถุนนะจ๊ะ โอเคปะเราไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่า นะคะ ขอดูหน่อยคนเก่าแฟนเก่าสถานการณ์ของคุณเป็นมากันอย่างไรคะ โอ้พูดเลยว่าในชาวคนเก่าแฟนเก่าเนี่ยมันพยายามมากเลยนะที่จะ เหมือนจะเลิกรู้สึกพยายามที่จะทำตัวเองให้เลิกรู้สึกพยายามที่จะทำตัวเองให้แบบอ่ะเราจะออกจากตรงนั้นแหละนะคะเหมือนพยายามที่จะ move on ในระดับหนึ่งพยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้แม่หมอคิดว่ามันมีในเรื่องของคนเก่าที่วนกลับมาแต่ทุกๆครั้งที่วนกลับมาพูดเลยว่ามันดูน่าเบื่อนะคะมันน่าเบื่อมากๆและคุณเองก็ไม่ได้อยากกลับไปในความสัมพันธ์ด้วยนี้ด้วยนะคะขอดูหน่อย สถานการณ์ของคุณเป็นกันอย่างไรคะในช่วงกลางกรกฎาคม 7ถ้วยคุณรู้ดีนะคะต่างฝ่ายต่างรู้ดีทั้งคุณและเขาว่าอะไรคือปัญหาในความสัมพันธ์อะไรทำให้ความสัมพันธ์มันไปกันไม่รอด10ดาบแม้ว่ามันจะ reverse แม่หมอคิดว่าคุณไม่ได้เจ็บปวดขนาดนั้นแล้วแต่บางครั้งมันยังมีในเรื่องของแบบแผลเป็นมันก็หายแล้วแหละมันไม่ได้สดขนาดนั้นแล้วแต่มันก็ยังแบบทุกๆครั้งที่เขาวนกลับมาอะไรแบบนี้มันทำให้บางครั้งภาพเก่ายังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างอารมณ์แบบเนี้ยนะคะขอดูหน่อยเขารู้สึกยังไงกับคุณคะคนเก่าแฟนเก่าของคุณ Six of Wands พูดเลยว่าเขาไม่อยากยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้นะถ้าเขายังรู้สึกว่าเขามีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งนั้นเขาจะพยายามทำ The Lover มันขึ้นมาว่าแบบเขายังรักคุณอยู่นะแม้เขาจะรู้ดีว่าคุณไม่ได้ต้องการเขาแหละนะคะขอดูหน่อยคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา คุณเบื่อความสัมพันธ์นี้มากเหมือนคุณรู้ดีว่าการที่เขากลับมามันไม่ได้แก้ไขอะไรเลยเหมือนเขาเองก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมสักเท่าไหร่ถ้าเกิดแบบไปในความสัมพันธ์นี้บางครั้งอาจจะไปไม่รอดกันด้วยซ้ำมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าต่อให้คุณรู้สึกรักเขาห่วงใยเขาเป็นห่วงเขาผูกพันกับเขามากแค่ไหนคุณไม่อยากเสี่ยงแล้วอ่ะมันเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะขอดูหน่อยว่า สถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันต่อไปคะ แนวโน้มสถานการณ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของความจริงบางอย่างเกิดขึ้นอะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของแบบบางอย่างที่คุณคิดที่จะตัดสินใจมานานระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงอะนะคะมันเหมือนกับแบบว่าการกระทำของคนคนนี้มันดูเป็นอะไรที่สม่ำเสมอแต่มันอยู่นอกเหนือความคาดหวังของคุณอะคุณไม่เคยหวังเลยนะคะว่ามันจะมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วแบบพอเห็นว่ามันเป็นปุ๊บมันก็ไม่ได้ทำมันก็แบบด้วยความที่แบบคุณไม่ได้คาดหวังในความสัมพันธ์นี้แล้วอะคุณก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอกที่เขาจะแบบบางครั้งเขาปรับตัวบางครั้งเขาทำตัวดีขึ้นแต่แบบเหมือนแบบมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นอะนะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเออไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรแบบนี้มากกว่าแต่เหมือนแบบเหมือนการที่เขาพยายามทำอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆมันอาจจะทำให้คุณรับรู้ได้ว่าแบบ เอ๊ะ หรือจะลองอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใด The Hierophant เนี่ยขึ้นมาอยู่ซึ่งหมายความว่าต่อให้คุณรู้สึกคิดถึงหรืออยากได้กลับไปความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหนแต่คุณก็จะยังไม่กลับไปนะคะขอดูหน่อยเอาคำของคุณและเขาเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ เอาคำระหว่างคุณกับเขาเนี่ยพูดเลยด้วยความที่เขาหน้าด้านหน้าทนขนาดนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะถ้าจำไม่ผิด EP ที่แล้วก็หน้าด้านหน้าทนแบบนี้แหละนะคะมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะใจอ่อนและอาจจะลองกลับไปในความสัมพันธ์นี้ดูแต่ The Jade เนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันก็น่ากลัวอยู่นะว่าถ้าแบบมันอาจจะออกแนวแบบอีหลอบเดิมก็ได้มีการพูดคุยกันมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันบางครั้งเรื่องของคำพูดอาจจะทำร้ายจิตใจกันอะไรแบบนี้บ้างก็ได้แต่ด้วยความที่แบบคุณ อาจจะคิดมาดีแล้วว่าจะลองครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายมันเลยทำให้คุณเลือกที่จะลองเปิดใจกับคนคนนี้ดูและอาจจะไปกันรอดก็ได้นะแต่5ดาบปิดท้ายมันหมายความว่าแบบทัศนคติไม่เคยตรงกันแบบไหนมันก็จะไม่ตรงกันแบบนั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็เหนือสิ่งอื่นใดมันไม่ตรงกันมันไม่เป็นไรหรอกแต่ห้ามใช้อารมณ์นะคะก็เดชอยากจะบอกอะไรกับคุณชาวธาตุลมจ๊ะ Fertility นะคะ It's the perfect time for you to start new project นะคะถ้าสมมุติอยากเริ่มต้นใหม่ก็ลองเลยโปรเจกต์ในที่นี้แม่หมอคิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณนี่แหละ อยากเริ่มต้นใหม่เอาเลยนะคะ To love ขึ้นทุกกองทุกกองจริงๆ ถ้าสมมติถ้ามันเป็นความรักของคุณจริงๆน่ะยังไงคุณก็หนีกันมันไม่พ้นหรอกนะคะ เดี๋ยวมันก็จะตามไปทุกที อีกใบหนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของตัวคุณเลยคุณเป็นคนเก่ง แล้วคุณก็น่าจะรู้ดีว่าคุณควรจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นเชื่อตัวเองนะคะ อย่าเชื่อแม่หมอเยอะให้เชื่อตัวเองจะดีกว่าเนาะราศีเอ้ยไม่ใช่ก็เดไม่ใช่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ นี่นะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ จงคิดบวกและลองเชื่อใจตัวเองดูนะคะฮันนีมูนนะคะ มีแนวโน้มว่าคุณกับเขาจะได้ไปเที่ยวกันแหละนะจ๊ะ อีกใบหนึ่งนะคะเป็น Heart to Heart Conversation นะคะ อย่างที่บอกว่าการพูดจากใจ การเคลียร์กันเนี่ย มันเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแหละนะคะ ขอดูหน่อยว่าราศีที่ส่งผลกับคุณมีราอะไรไว้ว่าบ้าง Sagittarius นะคะ ราศีธนู Cancer นะคะ ราศีกรกฎ และ Leo ราศีสิงห์นะจ๊ะ โอเค จบแล้วนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ